สวัสดีนะคะ ทำช่อกันค่ะ โฟมนะ พันกระดาษ ปักทุ่น ปักทุ่นทั้งหมด 4 ทางเลย กระดาษใช้ 2 แผ่นนะ จะเป็นลายริ้วทูโทนแบบนี้ อันนี้แผ่นแรก จะเอาแผ่นแค่พอดีพอดีเนาะ ไม่ได้ทำช่อใหญ่มาก ตัดออก กะระยะนะ ตอนที่ตัดอะนะ ตัดออกแค่ประมาณนี้พอ นิดเดียว ตัดออกจากกัน นี่แผ่นแรก นี่แผ่นที่สอง แผ่นที่สองตัดครึ่งแล้วก็พับขึ้นมา กะระยะเอา ประมาณนี้ ข้างบนน่ะ ประมาณนี้พอ เรียบร้อย นี่แผ่นที่สอง นี่แผ่นที่หนึ่งนะ จับเอียงเข้าหากัน 45 องศานะ ทั้งสองทาง ติดสกอตเทป น้ำแข็งถุงหนึ่งลูก เอาเงินจ่ายเขาด้วย ถุงหนึ่ง ถุงหนึ่ง อย่างนี้เนาะ โบเอาเงินจ่ายให้พี่เขาด้วย แล้วก็อันนี้เนาะ แผ่นที่สอง ส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่ใหญ่กว่า หยิบเงินให้คุณน้าลูก อันนี้ 35 บาท จะไปอย่างนี้นะ ให้เป็นคลื่น อย่างเงี้ย เอียง อีกข้างหนึ่ง เหมือนกัน จับเข้าผ่าแล้วก็เอียงอย่างนี้ ร้อย แผ่นที่หนึ่งส่วนที่สองตัวที่สั้นที่สุดเนาะ นี่ตัวที่สั้นที่สุด จับเข้าขึ้นนะให้เขาเข้าขึ้น จับพับปลายทั้งสองทาง วางตรงนี้ ต้องการให้เขาเป็นคลื่นนะคะ ต่อไปแผ่นนี้ แผ่นที่สองส่วนที่สอง จะมาเหมือนเขาก็ได้ เนี่ย มาอย่างนี้ เข้าตรงนี้ กะระยะให้สวยงามเนาะ นี่ ข้างนี้เหมือนกัน จับเข้ามา พับเข้าหากันก่อน แผ่นสุดท้าย อ่ะไว้ข้างล่างตรงนี้ พัน แบบนี้ง่ายสุด เอาไม้ออกนะ เอาหลักออก เรียบร้อย ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ